คุณพ่อของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยจริงๆผมรู้จักครับใช้คำว่ารู้จักครับรู้จักกับญาติแยกออกจากกันครับผมไม่มีญาติ แบบนี้ผมตระกูลพันเพชรนะครับแล้วก็ คนที่อยากจะเรียกผมนะผมอาเยอะแยะ
แล้วคำว่าหลานอาต่ายเนี่ย ตรงนี้ฟังแล้วมันลื่นหู
ไม่ลื่น ไม่ลื่นอ่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึง
หลานอาต่ายทำผิด
ถึงไม่ทำไมถึงถึงพูดแบบนี้ทำไมถึงกระทำผิดแล้วแล้วแสดงอะไรออกมาแบบนี้ไม่เข้าใจนะครับ ผมมีลูกคนเดียวคนคนหนึ่งขาดวุฒิภาวะขาดจิตสำนึก ขาดความเอื้ออาทรกันบนท้องถนน ขาดความรับผิดชอบต่อผู้อื่นแต่พอเกิดเหตุ ไปอ้างไปเรียกนะครับ นั่นคือนิสัย นิสัยที่พยายามให้ตัวเองเนี่ยโอ้อวดให้พ้นผิด มันผิดครับมันผิดยิ่งโอ้อวดยิ่งโดนผมก็ย้ำไปทางผู้บัญชาการภาคหนึ่งว่าเรื่องนี้ ให้ทำไปแบบตรงไปตรงมาต้องไม่มีการช่วยเด็ดขาด เพื่อให้ผู้กระทำผิดเนี่ย ได้รับบทเรียนและโทษทันส่วนใครจะไปลงเล่นการเมืองอะไรผมไม่รู้เพราะผมไม่ใช่ญาติแต่ใครจะไปลงคะแนนเลือกก็จงมีวิจารณญาณดูเอาเองว่าควรจะเลือกหรือเปล่า
อุ้ยตายอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่นับญาติหรือ
It's the motherfucking.